สวัสดีครับ เช้าวันที่สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จะเป็นการนำแก๊ส ลงอีกหนึ่งเที่ยว ถือว่าเป็นเที่ยวแรกของเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นี้ การนำแก๊สลงหรือเอาใส่ในเบลทั้งสี่ใบที่ท่านเห็นขนาด สี่จุดสาม ตัน ต่อหนึ่งเบล จะมีกระบวนการที่เช็คน้ำหนัก จากรถบรรทุกแก๊สที่นำมาว่า บริษัทได้รับแก๊ส ตรงตามจำนวนที่สั่งไปหรือไม่ โดยใช้เครื่องมือวัดที่เรียกว่า Mass Flow Meter นะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึง เรียกว่า Mass Flow Meter ตอนนี้พร้อมที่จะ ดำเนินการ รับส่งตรวจเช็คแล้วว่า แก๊สที่สั่งมา เครื่องมือวัดเหล่านี้ ได้วัดได้ตามประสิทธิภาพ ที่ทางโรงบรรจุก๊าซหุงต้ม ดับเบิลยู ซี ลงทุนติดตั้งไปมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทหรือไม่ เจ้าหน้าที่ของ พี พี Gas กำลัง ทำตามกระบวนขั้นตอน ที่ได้อบรมปฏิบัติมาในการรับแก๊ส ส่งผ่าน Mass Flow Meter ชุดนี้ ยิงเสียงนะครับ ระบบเริ่มจะทดสอบได้ พนักงานจะทดสอบว่า มีความพร้อมหรือไม่ พนักงานได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลต่างๆนี้จะส่งถูกส่งผ่านไปยัง ระบบ control ของเรา ซึ่งสามารถ ใช้แอปพลิเคชันจากมือถือเราตรวจสอบได้ เสียงที่ได้ยินนี้คือเป็นการ ไล่ไอแก๊สออก เพราะเราจะวัดเพราะ น้ำแก๊สจริงๆในสภาพของลิควิด เสียงที่ได้ยินจากรถบรรทุก แก๊สของ พี เอ พี Gas ขนาด แปด ตัน นะครับ ได้ยินเสียงนะครับ เคลื่อนมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ฤทธิชัยเดินดูดิแก๊สมาหรือยัง เริ่มบันทึกได้ตอนไหน เช็คเช็คอีกทีว่าแก๊สมาหรือยัง ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ มาแล้วครับ นับหรือยังครับฤทธิชัยพลาดตรงนับตรงนี้หรือไม่ นี่คือกระบวนการที่ฝึกอบรมพนักงานของเรา ต้องมีความชำนาญและเชี่ยวชาญในการรับแก๊สนะครับ